ถ้าเกิดข้อสอบนะ มันไม่น่าจะเปิดเจอเพราะว่าส่วนใหญ่เจอมันจะเป็น ของไหว้ครูอันนี้จีบด้านนี้ตั้งเอว กดไหล่กดตัวมองนู้นปึ๊บยืดตุ้งปะตุ้งเติมตุ้งปะตุ้งเติมนิ่งก่อนนิ่งนิ่งหน้าตรง นิ่งปึ๊บอ่านิ่งปึ๊บปะ ถอนถอนถอนนี้ถอนถอนปึ๊บ ปะ ยืดกดไหล่หน้ามองนอก ปึ๊บ ยืดยุบมันจะสวนผู้หญิง สวนกับตัวนางอย่างนี้สวนวน สวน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 ปึ๊บ โทน วนนะแต่ว่าเรารำเดี่ยวอยู่แล้วนี่ อ่ะแล้วก็วนรอบตัวเองปึ๊บโทน อากองโทน ปะปะโทนโทนปะปะโทนโทนมือซ้ายนี่มือซ้ายตั้งเนี้ยโทนโทนโทนจีบกอมไหล่ กีบอ่ะโทน ปะปะโทนโทนปะโทนโทนปะ ปะโทนปะมาขานู้นปะโทนปะปะโทนปะโทนปะโทนปะ นับอย่างละเดี๋ยวก่อนนะ โทนโทนปะโทนโทนหนึ่งโทนโทนปะโทนโทนสองปะโทนปะปะโทนหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาจอไปหนึ่งสองจีบนะ สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าลงหนึ่งสองสามสี่ตั้งรอโทนกอมไหล่ปะปะโทนโทน ปะโทนโทนนิ่ง ปะกอมไหล่ปุ๊บโทน ปะปะโทนโทนปะใส่อะไรนี่นะปะโทนโทนปะ โทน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 กอมไหล่นะอย่างนี้นะปุ๊บโทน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 จิบตรงหลัง เหมือนเดิม โทนปะปะโทนโทนตีไหล่นี่ปะโทนโทนปะ อ่าคราวนี้เราจะเข้าข้างในก่อนมือนี้ก่อนนะมือขวาก่อนเพราะเราต้องมองตัวนางปะโทนโทนปะโทนโทนหนึ่ง โทนโทนซัดมือขึ้นมาจีบ สองโทนโทนปะโทนโทนสามโทนโทนปะโทนโทนสี่ปะโทนปะปะโทนปะอ่ามันจะมีสองแบบมันจะมีแบบตั้งขาแบบนี้ อ่าถ้าเกิดของโบราณแบบเก่าอ่ะที่ครูเล่นอ่ะครูจะเล่นอย่างนี้ยืนขึ้นอย่างนี้เลย แต่คราวนี้หนูเอาแบบใหม่ปะโทนปะปะโทนปะอารมณ์ก้าวขาขวาปะโทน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 ปะปะปะโทนโทนปะโทนโทนปะ เก็บโทนกล่อง อันนี้ตะโพนเขาจะตีรัวโทน ปะปะโทนโทนปะโทนโทนนิ่งก้าวนี้ปะโทนซัดมือขึ้นไปเราต้องซัดมือ เราจะไม่ทำมือตรงนี้ซัดมือไปปะโทนโยนมือปะโทนโทนหนึ่งปะโทนซับ เอาใหม่ โทนปะปะโทนโทนโยนมือปะโทนโทนหนึ่งสองปะโทนโทนปะโทนโทนสองปะโทนโทนปะโทนโทนสามขาปะโทนชิด สี่ อ่ะสี่นี้ใช่ไหม ปะย้ำกับท่านี้โทนโทน จีบนะปึ๊บปะโทนโทนหนึ่งปะโทนโทนปะโทนโทนสองปะโทนโทน สามมือเข้านี้โทนปะโทนโทนสี่ สี่มือนี้ใช่ไหมลูกอย่างนี้ปุ๊บเก้านี้ โทนโทนปะโทนโทนมอง โทนโทนปะโทนโทนดึง โทนโทนปะโทนโทนสามปะปะโทนโทนปะโทนโทนสี่ สี่นะ ปึ๊บ ปะปะโทนโทนปะโทนโทนสี่ อ่ะก้าวขานี้เก้า ตั้งมือมามือซ้ายไอ้มือขวาจิกคว่ำ อ่าหน้ามองนู้น กดอันนี้ ปึ๊บยืด ปุ๊บโทนมามุมนี้ ตัวนางก็อยู่นี้ลูกเฉียงนี้เฉียงนี้ โทนปะ โทนก้าวขาขวาปะ ปะปะโทนโทนปะโทนโทนปะ อันนี้จีบเข้ากลางหลัง ปะปะโทนโทนปะโทนก้าวข้างอย่างนี้นะลูก อ่ะโทนปะเวลาซัดมือตั้ง ผ่าหน้าผ่า ปึ้งปะโทนโทนสอง โทนโทนปะโทนโทนสาม โทนโทนปะโทนโทนสี่เป็นวงกลม ตัวนางจะเดินนี้ตัวนางจะมาหันตอนนี้ปุ๊บมาเดินตามมา โทนโทนปะโทนโทน โทนโทนปะโทนโทนปะ โทนโทนปะโทนโทนปะ ไปประมาณประมาณสิบ สิบสองหรือสิบหกเนี่ย โทนโทนปะโทนโทน ปะปะปะโทนโทนปะโทนโทนปะ โทนหน้าตรง หน้าตรงหน้าโน้นหน้าโน้น เอ่อ มีแค่นี้โทนหน้านี้ ตัวพักนะเพราะตัวนางอยู่ข้างนี้ จะสลับกันตัวพักขึ้นหน้าก่อน โทนใช่ไหมนี้โทนนี้โทนเก้า โทนยกยก ปะปะโทนโทนปะโทนโทนปะ ขาล่างโทนโทนปะโทนโทนปะ โทนโทนปะโทนโทนปะปะโทนปะปะโทนปะขาสุดเลยขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น ลงขึ้นปุ๊บเนี่ยสลับตัวนาง หนูนำหน้าตัวนางไปปุ๊บอ่ะ ไปปะโทนปะนี่ตัวไหนปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะกลับ กลับ กลับ กลับมาปึ๊บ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 ใช่ไหมปึ๊บปะปะโทนโทนปะโทนโทนขึ้น ปะปะโทนโทนปะโทนโทนปะจีบส่งหลังสองข้างกดไหล่นี้กดไหล่ซ้ายหมุน โทน หันหลังหันหลัง โทนถอดเท้า ปะ ยก ปึ๊บยืด ยุบหันหน้าตรง หันหน้าตรงผู้หญิงก็จะหันหลัง ผู้หญิงก็จะหันหลังนี้ อ่ะก้าวขานี้ อันนี้จะเป็นท่าต่อมือ ปะปะโทนโทนปะโทนผู้หญิงตรงนี้ปะโทนโทน เออค่ะเออเออนั่นแหละ ปะ ปะโทนทิศนู้น จีบมือนี้มาปะโทนโทนสอง โทนโทนปะโทนโทนสาม โทนโทนปะโทนโทนสี่ปะปะโทนโทนปะโทนโทนนิ่ง อ่ะคราวนี้จีบคู่จีบ ซ้อนหลังผู้หญิงซ้อนหลังผู้หญิง โทนตัวตัวพานะตัวพานี้ก้าวนี้ปะปะโทนโทนเอียบ โทนโทน มองเพราะผู้หญิงก็จะทำท่านี้ ปะปะโทนโทนปะโทนโทนปะ อันนี้ต่อมือนะต่อมือคู่ปุ๊บ เนี่ยปะปะโทนใช่ไหม ปะปะโทนโทนปะโทนโทนหนึ่ง โทนโทนปะโทนโทนสองโทนโทนปะโทนโทนสามปะโทนปะปะโทนปะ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  ปะปะโทนโทนปะโทนโทนหมด อ่าเวลาปาดออกก้าวขานี้ก้าว ก้าวขาขวา อันนี้เออขาขวายก ยืดหน้ามองตัวนาง ลง หน้ามองตัวนางยืดยุบอ่ะหมุนรอบตัวมาแค่นี้แค่นี้ จะเจอกันอย่างนี้ จะอย่างนี้ ปะ โทนถอยทางนู้นนู้น โทน ปะปะโทนโทนปะโทนโทนหนึ่ง โทนโทนปะโทนโทนสองโทนโทนปะโทนโทนสามปะโทนปะปะโทนปะ เนี่ยปะปะเข้าสิบ ถอยสิบอ่าเข้าหากันสิบนับสิบปะโทนหนึ่งสอง คนละข้างนู้นข้างนู้นหนึ่งเออ เข้าหากันสิบสองสามสี่เข้าหาก่อนห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบถอยหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปด อ่ะลงหลังตอนนี้มามอง มองนี้มองสิบผู้หญิงก็จะอยู่นี้อ่าใช่ไหม ปึ๊บอ่าเจอกัน สิบสิบหนึ่ง ปะปะโทนโทนปะโทนโทนปะ อ่ะปะมือปะโทนเฉียงตัวนี้เฉียงนิดนึง เฉียงนี้เออโทน มันคนละข้างกันมือข้างนู้น โทน ปะปะโทนโทนปะโทนโทนปะ โทนโทนปะโทน โทนจีบนะ อ่ะเข้ามาปาดผู้หญิง โทนโทนปะโทนโทนปะปะปะโทนโทนปะโทนโทนปะ อ่ะจีบสองข้างนี้ โทน ถอดเท้าขวา ปะปะโทนโทนปะโทนโทนมอง มองเขาใช่ไหมผู้หญิงก็จะโทนโทนปะโทนโทนปุ๊บ ตรุง ปะ ตุงเพอตุงปะตุงจบ เฉียงเข้านี้นะเฉียงปุ๊บเออ เราเอียงนี้ลูกเราเอียงนี้ปุ๊บ มองเข้า อย่างนี้เตอร์หัวไวปะอ่ะหัวไวมาก